สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่ก็จะเป็นสวนผักเจี๊ยบหน้าบ้านอีกจ้ะ นี่จะเป็นตะไคร้ที่ปลูกไว้หน้าบ้านเด้อพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นคุณค่าของเจี๊ยบเด้อจ้ะ ที่เคยพามาถ่ายคลิป นี่ มาถ่ายคลิปคุณค่า แต่ที่จะมาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งคือ นี่จ้า น้องมะนาวจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ น้องมะนาว นี่เด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่งจะซื้อมามื้อเช้านี่จ้ะพี่น้อง ซื้อต้นหมากนาวมาเด้อจ้ะ มื้อเช้านี่ ต้นละ 50 บาทจ้ะพี่น้อง ก็พอได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ จะเอามาปลูกจ้ะพี่น้อง มักกินหมากนาวอยู่เด้ มักใส่ตำส้มตำบักหุ่งเนาะจ้ะ ก็ใส่แจ่วใส่ป่นเฮานำได้คือกันเนาะจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้เนาะจ้ะ เคยสั่งซื้อมาแล้ว ทีนี้พอเอามาปลูกแล้วพี่น้อง ซื้อมาทั้งที่เฮาเคยซื้อกันแหละเนาะจ้ะ ซื้อมาแล้วเอามาปลูก มันบ่ขึ้นหน่วยขึ้นลูกให้มันจ้ะ ปลูกอยู่ปีหนึ่ง หนูก็ว่ารอมันเบิ่งโตเต็มที่ แต่มันก็บ่ออกหน่วยจ้ะ นี่ทีนี้ก็เลยไปซื้ออยู่หน้าโรงเรียนลูกมามื้อเช้านี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งบ่ เพิ่งซื้อมามื้อแรก หน่วยออกแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้รอลงกระถางนะจ้ะพี่น้อง รอลงกระถางใหญ่จ้ะ เลยพามาเบิ่งก่อนว่าต้นมันก็งาม หนูว่ามันงามอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ 50 บาทก็พอได้อยู่เนาะจ้ะ นั่นแหละ จะพาเอามาปลูกลงกระถางนะจ้ะ กระถางก็กระถางนี่แหละจ้ะ ใหญ่ๆ นี่แหละ แต่บ่รู้ว่าจะกระถางใด <laughs> นี่กระถางใหญ่ๆ นี่แหละจ้ะ ต้องมีกระถางใดกระถางหนึ่งที่จะต้องเสียสละตัวเองเพื่อต้นมะนาวของเจี๊ยบนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผัก แต่สิว่าเบิ่งกระถาง กำลังมองๆ อยู่ว่ากระถางไหนที่เป็นกระถางผู้โชคดี ที่จะได้เอามะนาวมาลงนะจ๊ะ อาจจะเป็นลงพรุ่งนี้เช้าแหละ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปพาพี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ แปลงผักน้อยๆ เอาไปกินคือกันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮามาเบิ่งวิธีการปลูกมะนาวของเจี๊ยบเลยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่มารับชมจ้า